ครับ ผมมาตกปลานะครับ ก็มีคุณตาคุณยายตกกันเต็มเลยแล้วคราวนี้คุณตาเขาที่ผมเคยให้ปลาเขากลับไปบ้าน นี่เขาไปเอาปลาทูครับ ปลาทูเค็มที่หลานเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดเขาส่งมาให้ ตาเอาแบกมาให้นี่ครับปลาทูเค็ม3ตัว นะครับ แล้วนี่ปลาทูนึ่งครับปลาทูนึ่งอีก2ตัวนะครับ ยังเย็นๆอยู่เลย โอ้โห เป็นมิตรภาพที่มันมีความสุขมากครับ เนี่ย ตา เขาผมเคยให้ปลาตานะครับ เมื่อปีที่แล้ว แล้วตาเขาจำได้ เขาก็ยังเอาปลามาให้ ตอนนี้เขาไปเอาฟืน เอาไม้แห้งๆ ผมจะเอาไม้นะครับ ฟืนไม้เก่าๆที่ผมผุอยู่บ้านน่ะ ที่ตัดลงอ่ะ จะขนใส่กระบะมาให้ตาให้ได้ เป็นการคืนกันครับ ขอบคุณมิตรภาพดีๆนะครับ ที่คุณตามอบให้กับผมนะครับ ขอบคุณครับ ไม่ได้ปลาอะไรวันเนี้ยปลาทูครับ <laughs> นี่ครับ คุณตาแบกไม้ไปครับ เอาไปก่อฟืน หุงต้มทำกับข้าว น่าจะไม่ได้ใช้แก๊ส ตาบอกว่าแบกไปวันละท่อนนี่ครับ นี่ เอาละ วันหน้านะครับ ผมจะ เอาไม้ ใส่รถ มาให้ตา สู้ชีวิตครับ ชีวิตทุกคนต้องดิ้นรนสู้ ขอบคุณครับ